สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านอยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะ โดยไอเองจะพาทุกคนมา Day Trade กันค่ะ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะ สถานการณ์เนี่ยไม่น่าไว้วางใจกับตลาดเซ็ตของเรานะคะ เพราะว่าวันนี้ก็มีการแกว่งตัวขึ้น โดยที่ไม่ได้มีปัจจัยอะไรมารองรับ คือก็งงเหมือนกันว่า เอ้าขึ้นมาเพราะว่าสาเหตุอะไรกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันจะลงไปอีกล่ะ แล้วไอ้หุ้นที่เราคิดว่าน่าจะไปต่อหุ้นตัวที่เราถือยาวล่ะจะเป็นยังไงนะคะ บางคนก็ติดลบอยู่นะคะทำให้อยากจะแก้พอร์ต ซึ่งวิธีการแก้พอร์ตแดงเนี่ยมันมีเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการคัดออกมาบางส่วนนะคะ เพื่อที่จะไปหาหุ้นตัวใหม่เล่น หรือว่าคัดออกมาทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะปรับพอร์ตของเรานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีก็คือการ Day Trade เนี่ยแหละค่ะแต่แน่นอนเลยนะคะว่าการ Day Trade ก็มีความเสี่ยงที่สูง เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะต้องมีการศึกษาหุ้นมาเป็นอย่างดีค่ะ แล้วก็จะต้องมี skill ในการเล่นนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยก็จะต้องติดอาวุธด้วย แต่ขอบอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยง่ายมากขึ้นค่ะ เนื่องจากว่าคลิปที่แล้วนะคะพาทุกคนมา Day Trade ด้วยมือถือ แต่ว่าใช้แอปพลิเคชันของ eFin Mobile ซึ่งก็มีบางท่านเนี่ยทักเข้ามาแล้วก็บอกว่าน้องไอซ์คือพี่อ่ะไม่ได้เป็นแบบว่า วี ไอ พี member ของเขานะคะ แล้วเวลาที่เราไป ดูกราฟแล้วอยากจะซื้อเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันซื้อไม่ทันนะคะ หรือว่าจะขายก็ขายไม่ทันด้วยนะคะ เพราะต้องเข้าแอปนู้นออกแอปนี้ ทีนี้นะคะวันนี้จะพาทุกคนมาหาหุ้นติดสแกนจากแอปพลิเคชัน Streaming กันค่ะ จะง่ายขนาดไหนนะคะ เราไปดูคลิปนี้กันได้เลยค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่ไอ้พาทุกคนเนี่ยไปหาหุ้นติดสแกนในแอปของ eFin เนาะแต่ว่าบางคนก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าเออพี่ไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะ ที่จะแบบว่าเปิดแอปนู้นแล้วมาเข้าแอปนี้ มันทำให้พี่เสียเวลาในการซื้อขายแล้วก็ซื้อไม่ทัน มีแอปพลิเคชันไหนไหมที่จะช่วยให้เราสามารถที่จะหาหุ้นติดสแกนได้แบบรวดเร็วมากกว่านั้น เอาเป็นว่าเรามาหาหุ้นติดสแกนนะคะ จากตัวสตรีมมิ่งได้เลยค่ะ วิธีการนะคะทุกคนง่ายมากค่ะสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะคะคุณสามารถที่จะเลือกหุ้นติดสแกนโดยเข้าไปที่คำว่า My Menu ซึ่งอยู่ด้านล่างขวามือค่ะ คลิกเข้าไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาคลิกที่คำว่า Stock Screener ค่ะ พอเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ก็จะมีการสแกนหุ้นจากแอปพลิเคชันของเขาค่ะ ซึ่งมีให้เราเลือกหลายแบบมากเลย ไม่ว่าจะเป็น Dividend Play สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการหาหุ้นที่จ่ายปันผลเนาะ ลองคลิกเข้าไปดูเล่นๆกันนะคะ เนี่ยพอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เขาจะมีการอธิบายว่าหุ้นในกลุ่มนี้เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการสร้างพอร์ตจากเงินปันผลที่สม่ำเสมอนะคะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เล่นหุ้นที่มีปันผลนะคะ ก็จะออกเลยนะคะ คุณสามารถที่จะไปลองคลิกเล่นได้นะว่า แต่ละตัวมันคืออะไรนะคะ แต่ทีนี้เราจะมาหาหุ้นเพื่อที่จะเล่น Day Trade นะคะ ตามสไตล์ของไอเออก็จะแบบไม่ได้ดูหุ้นที่มีการปันผลอะไร เพราะว่าเราไม่ได้สนใจอยู่แล้วเราซื้อเข้าขายออกแบบรวดเร็วนะคะ เลื่อนมาด้านล่างสุดเลยค่ะ สำหรับตัวเองนะคะก็จะใช้วิธีการดูหุ้นติดสแกนจาก Bullish High Volume คุณคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ รูปล่างสุด ตรงนี้นะคะเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะสร้างหน้าสแกนของตัวเองขึ้นมา โดยที่คุณจะต้องไป edit กันก่อนไปตั้งค่ากันก่อนนะคะ มองขึ้นไปด้านบนค่ะ ขวามือก็จะเห็นคำว่า edit จางๆอยู่นะคะ คลิกเข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยเปลี่ยน ตรงนี้จะเป็น หนึ่ง หรือ สอง หรืออะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลย ซึ่งไอ้นะคะจะตั้งเป็น หนึ่ง นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงคำว่า percent change ค่ะ percent change ตรงนี้นะคะ เราจะใช้เป็น หนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ กด save ที่ด้านบนขวามือค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยกด save นะคะ เราก็กดออกมานะคะหนึ่งครั้งก็จะเห็นว่าเขามีการเพิ่มนะคะตัวที่เป็น Bullish High Volume ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะอยากจะเพิ่มหน้าต่างนะคะในการเลือกหุ้นติดสแกนในแบบอื่นๆเข้ามานะคะก็สามารถที่จะเลือกได้จากหน้านี้ก็เป็นการบวกเพิ่มเข้ามาเลยนะคะ อย่างบางคนชอบดูจาก อาร์ เอส ไอ บางคนชอบดูจาก อี เอ็ม เอ อะไรแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ว่าคุณชอบแบบไหนหรือบางคนเนี่ยชอบเล่นหุ้นที่เป็นปันผลก็ Dividend Play อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่ะไอชอบ Day Trade นะคะ เพราะฉะนั้นจะเป็นหน้านี้หน้าเดียวนะคะ หลังจากนั้นค่ะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูกราฟแล้วก็ volume กันอีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งเมื่อเราคลิกเข้ามาดูหุ้นติดสแกนแล้วสมมุติว่าเราชอบหุ้น ตัวนี้เพื่อนๆสามารถที่จะคลิกหุ้นที่เราสนใจนะคะ add เข้าไปใน Favorite ของเราได้เลยนะคะ อาร์ ไอ ไป ห้า แล้วกันนะคะ ขอคลิกไปที่ ห้า ค่ะ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันติดเข้าไปใน ห้า ไหมเนาะอ่ะโค้ดค่ะ เสร็จแล้วจะดูหุ้นตัวไหนเทียบกันอีกดีอ่ะเป็นโซล่านะคะ ก็ add เข้าไปค่ะ Favorite นะคะที่เราเลือกเลยค่ะ อยากจะให้มันไปอยู่ที่ Favorite ไหนเนาะอ่ะทีนี้นะคะให้เราเข้ามาดูที่ตัวหน้า Real Time ของเรานะคะ แล้วก็เข้าไปที่เราเลือกเอาไว้ค่ะ นี่ก็จะมีหุ้นที่ติดสแกนที่เราเลือกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆค่ะเข้ามาดูกราฟค่ะ เอาเป็นตัวเซเป้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ พอเรา add เข้าไปใน Favorite ปุ๊บนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาดูว่าหุ้นตัวนี้เป็นอย่างไรนะคะ ซูมเข้าซูมออกดูได้เลยนะคะ อันนี้ก็โอ้โห หุ้นตัวนี้วันนี้นะคะจะเห็นว่าเปิด gap มาเลยค่ะสำหรับหุ้นที่เปิด gap แบบนี้นะคะ เราควรจะตั้งจุด stop loss เอาไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราจะเล่นในวันพรุ่งนี้เนี่ยถ้าเรามองแล้วว่าหุ้นเขาน่าจะไปต่อเนาะก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อนะคะ แล้วก็วางตัว stop loss เอาไว้ได้นะคะ ส่วนไหนเนี่ยจะวาง stop loss ไว้ที่ไส้ gap ซึ่งเราก็ต้องมาคิดกันอีกทีนึงว่า แล้วถ้าเกิดเราวางที่ไส้ gap ถ้ามันร่วงลงมายังไม่ถึงแล้วเราไม่ cut loss เนี่ย เราจะขาดทุนเยอะไปไหม เราจะรอไหวไหมนะคะ อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกหนึ่งครั้งเนาะ ตัวไส้แก็บอยู่ที่ ยี่สิบหกบาทจุดเจ็ดเจ็ด สตางค์นะคะ อ่ะ เราก็ลองมาคำนวณกันดูนะคะว่าถ้าหากเราจะต้อง stop loss ที่ราคานี้ แล้วเราเข้าไปซื้อที่ราคา ยี่สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์เนี่ย มันจะทำให้เราเป็นยังไงขาดทุนมากไปไหม รับได้หรือเปล่านะคะ ยังไงก็ไปวางแผนการเล่นกันนะคะ ลองดู เฮ้ยแต่ตัวนี้เนี่ยสวยนะคะ ถือว่าสวยนะ แต่ก็ไม่ได้ชี้นำว่าเออจะต้องไปซื้อหรือว่าขายอะไรกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันอีกหนึ่งตัวเนาะ อ่ะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะคะ ขอดูอีกสักตัวหนึ่งค่ะ ก็จะเป็นหุ้นโซล่านะคะ ตัวนี้ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเป็นเทรนขาลงมาตลอดเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เป็นเทรนขาลงมาตลอดเลยค่ะ โอ้โห ตั้งแต่เมื่อกี่เดือนที่แล้วอะ โอ้โห เรามาดูกราฟวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยมีสามทหารเสือมาแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่สวยอีกหนึ่งตัวเนาะ เพราะว่าแท่งเขียวของเขานะคะ ปิด เรียกได้ว่าปิดแบบ อ่ะ เหนือแท่งสีแดง ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แท่งสีแดงก่อนหน้า แบบนี้น่าสนใจนะคะ เป็นหุ้นที่น่าสนใจ ถือว่ากราฟดีเลยทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ชี้นำให้คุณต้องไปซื้อนะคะ เอาเป็นว่าจับตามองแล้วกันนะคะ ทีนี้นะคะ อยากจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูนะคะ ระหว่าง Streaming กับ eFin Mobile เนาะว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ในเรื่องของหุ้นติดสแกนค่ะ ถ้าเป็นตัว eFin Mobile เขาก็จะเป็นหุ้นที่มีสีเขียวสีแดง คือมีการแยกสีสันที่ชัดเจน ถ้าเป็นหุ้นที่มีการซื้อเข้าจนผิดปกติก็จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าเกิดหุ้นตัวไหนนะคะที่ถูกเทขายมากจนผิดปกติก็จะเป็นตัวสีแดงขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้ตั้งฟิลเตอร์อะไรนะคะ หรือว่าไม่มีการตั้งค่าอะไรมาก่อนเนี่ยคือเราก็สามารถที่จะเห็นได้ชัดเจน แต่ต่างกับ Streaming นะคะ ที่เขาจะเป็นตัวหุ้นสีฟ้าขึ้นมาทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ถูกเทขายมากจนผิดปกติ หรือถูกซื้อเข้ามามากผิดปกตินะคะ ตรงนี้เนี่ยทุกท่านก็เลยจะต้องมีความละเอียดนิดนึงในการตั้งค่านะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดเนาะในการดูแหมพอดูแบบนี้แล้วนะคะ ก็เห็นเลยว่ามันง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ ในการที่เราจะหาหุ้นติดสแกนนะคะ แต่ว่าการจะ Day Trade เนี่ยแหละค่ะที่ไม่ง่ายเลยนะคะ เพื่อนๆต้องไปลองเล่นกันดูนะคะ ว่าเราถนัดแอปพลิเคชันไหนมากกว่ากันเนาะ ไม่ว่าจะเป็น eFin Mobile นะคะ หรือว่า Streaming หากเพื่อนๆยังไม่เคยตั้งค่าใน eFin Mobile นะคะ สามารถที่จะย้อนกลับไปดูคลิปย้อนหลังได้ค่ะ หลังจากที่เราหาหุ้นติดสแกนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมว่าเราจะต้องดู Bid Offer ให้เป็นจะต้องมี skill นะคะ ในการดู Volume ด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยหากเพื่อนๆบอกว่ายังฝึกไม่มากพอก็อย่าเพิ่งไปลงสนามจริงนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะแพ้มีมากกว่าชนะ การเล่น Day Trade ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะ เราจะต้องมี skill ที่ดี เพราะว่าต่อให้เรามีอาวุธที่ดีแค่ไหน แต่ skill เราไม่มีก็ไม่สามารถที่จะชนะตลาดได้นะคะ มันมีความผันผวนที่สูง และอีกหนึ่งอย่างเลยค่ะ ก็คือการดูกราฟ หากเพื่อนๆยังวิเคราะห์กราฟเองไม่ค่อยแตกฉานเท่าไหร่ยังไม่เชี่ยวชาญขอแนะนำให้ไปดูคลิปของอาจารย์ออฟที่จะมาวิเคราะห์หุ้นติดสแกนให้กับเราในทุกๆเย็นหลังจากที่ตลาดปิดนะคะ และก็ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นอาจารย์พืชค่ะ ที่จะมาวิเคราะห์ให้อีกหนึ่งครั้งเป็นการ confirm แล้วก็ช่วงบ่ายนะคะก็จะเป็นน้องเนิร์ดค่ะที่จะมาหาหุ้นติดสแกน เพื่อที่เราเนี่ยจะเล่นในตอนบ่ายได้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใน Money Hero เนี่ยมีครบเลย และก็แน่นอนเลยค่ะว่าที่เรามีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพราะว่าเพื่อนๆให้การสนับสนุนค่ะ ทุกท่านสามารถสนับสนุนนะคะ Money Hero ได้ผ่านช่องทางบัญชี Donate ด้านล่างคลิปนี้อ่านรายละเอียดกันได้เลยนะคะ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Money Hero และก็กดกระดิ่งคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่น่าสนใจจากทีมงานนะคะ และก็ต้องขอชี้แจงว่าคลิปนี้ค่ะ เราไม่ได้ชี้นำให้คุณต้องไปซื้อหรือว่าขายหุ้นตัวใดนะคะ เพียงแต่ว่าเรายกตัวอย่างขึ้นมาให้คุณได้เห็นภาพเท่านั้นเองค่ะไลฟ์เองก็ไม่ใช่มือโปรนะคะ หากใครที่บอกว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ หรือใครที่อยากจะให้ทำคลิปอะไรก็ทิ้งไอเดียกันไว้ได้เลยนะคะ รออ่านคอมเมนต์เช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอฝากช่องทางในการติดต่อของไอแลนด์ด้วยแล้วกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Instagram ทัทิชาจตุรบุญค่ะ แล้วก็ Facebook Fanpage ทัทิชาจตุรบุญนะคะ สามารถที่จะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ และก็ YouTube นะคะ เอ็ม ซี Iceland ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปลงสนามจริงก็อย่าลืมนะคะ ฝึก demo กันก่อน จดมือกันก่อนเน้นทุกคลิปเลยค่ะ เพราะว่าไม่อยากให้คุณนะคะต้องไปเสียหายนะคะกับการ day trade ค่ะสำหรับวันนี้นะคะไอแลนด์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในตลาดหุ้นนะคะเฮงๆค่ะ สวัสดีค่ะ